dtac accelerate โครงการสนับสนุน startup ไทย สวัสดีค่ะ พูดถึงการที่จะเป็น Tech Startup เนี่ยนะคะ นอกจากที่จะต้องมีไอเดียที่จะขาย และทำให้เติบโตได้อย่างก้าวกระโดดแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของเงินทุนค่ะ ก็เหมือนเป็นประเพณีของ Startup นะคะที่จะไปขอเงินทุนจาก Venture Capital หรือว่า Angel Investor แต่ก็ยังมีการหาเงินอีกวิธีหนึ่งนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ วันนี้เราจะลองมาดูอีกรูปแบบของการหาเงินทุน ด้วยวิธี Crowdfunding กันค่ะ เรามีตัวอย่างหนึ่งของผู้ที่ประสบความสำเร็จในการระดมทุนมาแล้วนะคะ อย่างคุณอัธพงษ์ลิมสุพนาคหรือว่าน้องบีม เป็น Tech Startup ผู้พัฒนาโปรเจกต์ที่ชื่อว่า drivebot และเป็นผู้เข้ารอบ 5 ทีมสุดท้ายของโครงการ dtac accelerate ค่ะ ได้รับเงินทุนจาก dtac มาพัฒนาโปรเจกต์แล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดนิ่งนะคะ ยังหาเงินทุนต่อด้วยวิธีที่เรียกว่า crowdfunding ผ่านทางเว็บไซต์ Indiegogo ค่ะ สำหรับ crowdfunding นี้ก็คือการระดมทุนสาธารณะผ่านทางเว็บไซต์ เพื่อหาเงินสร้างโปรเจกต์ในฝันให้เป็นจริงนะคะ เว็บไซต์ที่นิยมก็ได้แก่ indiegogo.com kickstarter.com เป็นต้นค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการขอทุนทำ product ต่างๆ แต่ก็ยังมีเว็บที่ขอทุนในการทำเรื่องอื่น อย่างเช่นขอทุนเรียนก็มีนะคะ สินค้าที่เรารู้จักกันดีและขายไปทั่วโลกแล้ว อย่างนาฬิกาอัจฉริยะ Pebble ก็มาจากการระดมทุนผ่าน kickstarter.com นี่แหละค่ะ สำหรับคนที่อยากจะขอทุนด้วยวิธี crowdfunding ก็ให้เข้าที่เว็บไซต์ที่เลือก แล้วก็โพสต์บอกนะคะว่าจะทำโปรเจกต์หรือว่าทำฝันอะไรให้สำเร็จ เล่าถึงไอเดียของคุณ จะมีคลิปวิดีโอประกอบด้วยก็ได้ พร้อมกับระบุเงินทุนที่ต้องการค่ะ คนที่เข้ามาดูถ้าเขาสนใจก็จะช่วยการระดมทุนให้ได้เงินถึงเป้าหมายนะคะ โดยคนที่มาช่วยสนับสนุนเงินทุนให้ บางก็เพราะแค่อยากจะเห็นโปรเจกต์นั้นสำเร็จ หรือได้ซื้อของก่อน หรือแล้วแต่ตกลงกันค่ะแต่ถ้าระดมทุนได้ไม่ถึงเป้า เราก็จะไม่ได้เงินไปนะคะ คนที่มาช่วยระดมทุนก็จะได้รับเงินกลับคืนไปค่ะ ซึ่งน้องบีมและทีมที่อายุเพียงแค่ 20 กว่าๆกันเท่านั้น สามารถได้เงินทุนจาก crowdfunding มาแล้ว 3 ล้านบาท เพื่อทำโปรเจกต์ล็อตแรกนะคะ โดย Product ของน้องบีมก็มีชื่อว่า drivebot ค่ะ เป็นฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ผสมกัน เพราะอยากจะให้ต่างจาก startup อื่นๆ และก็ยังเป็นเทรนด์ใหม่อีกด้วย โดยจะมีอุปกรณ์เล็กๆ ไปเสียบเข้ากับรถยนต์นะคะ ให้สามารถคอยตรวจสอบสภาพรถได้ ผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ ที่คนที่ไม่มีความรู้เรื่องรถก็สามารถใช้ได้นะคะ น้องบีมยังให้เคล็ดลับเพิ่มเติมของการโพสต์ขอเงินทุนทางเว็บไซต์ crowdfunding มาด้วยค่ะ
อันแรกก็คือทำให้มัน emotional เพราะถ้ามัน emotional คนจะอยากกดอยากสนับสนุนเร็ว อันที่สองก็คือแสดงให้เห็นว่าของของเรามีประโยชน์ยังไงในชีวิตประจำวันของเขา ไม่ได้โชว์ว่าของเราแบบ engineering เทพยังไง อันที่สามก็คือมี call to action อย่างของ drivebot ก็คือจะมี message แทรกๆไปตลอดก็คือช่วยมาสนับสนุนหน่อย ช่วยทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นหน่อย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางของการสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมนำไปสู่การเป็นสินค้าระดับโลกได้นะคะ สวัสดีค่ะ